ก็ถือว่าเข้มแข็งนะครับในตำเขตตำบลไผ่นะครับทางทีมงานของ
สจเพียงเดือนเทพวงศ์ศิริรัตน์ ท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอรัตนบุรีที่เคารพกระผมนายทศวรรษชิงแก้วนักพัฒนาชุมชนชำนาญการ ในนามตัวแทนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ต้องขอขอบพระคุณท่านสจเพียงเดือนเทพวงศ์ศิริรัตน์เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เสียสละเวลามีค่าของท่าน มาเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของคนพิการผู้สูงอายุและผู้ที่อยู่ในระยะที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทางลาดราวจับโครงการสนับสนุนงบประมาณด้านเครื่องช่วยกายอุปกรณ์เกี่ยวกับบริการทางการแพทย์โครงการสนับสนุน การพัฒนาศักยภาพและความเข้มแข็งขององค์กรคนพิการกลุ่มเป้าหมายหรือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพได้แก่คนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงค่ะดิฉันมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมมอบบ้านพักอาศัยให้แก่ท่านที่หนึ่งนะคะนางบุญจำปีคำล้อมอายุหกสิบปีค่ะท่านที่สองนางสมจิตศรีงามอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของคนพิการผู้สูงอายุและผู้ที่อยู่ในระยะที่จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนหนึ่งในกิจกรรมโครงการดีๆในวันนี้นะคะก็ได้เห็นหน้าคุณหน้าตาคุณยายทั้งสองท่านก็ขอแสดงความยินดีนะคะก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณไปถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ท่านก็ได้ให้ความเมตตากับอำเภอรัตนบุรีเราซึ่งโครงการนี้ก็ได้มาเรื่อยๆนะคะอำเภอรัตนบุรีได้แทบทุกตำบลก็ในวันนี้ก็เป็นคิวของตำบลไผ่สองหลังก็ขอบคุณไปถึง ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้นำชุมชนตำบลไผ่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่นะคะถ้าพวกท่านไม่ให้ความร่วมมือเราก็ไม่ได้มีวันนี้
ประชาชนที่จะได้รับการสนับสนุน ก็จะได้รับความเห็นชอบจาก ชุมชนนะครับเป็นลักษณะการทำประชาคมเป็นลักษณะที่เห็นพ้องต้องกันว่าควรได้รับการช่วยเหลือนะครับสำหรับกองทุนเราก็จะดำเนินการตามนโยบายของท่านนายกพรชัยไป ไปเรื่อยๆไปตลอดนะครับขอขอบคุณมากครับ
ตื้นตันและมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้ จัดสรรงบประมาณมอบบ้าน สองหลัง ในตำบลไผ่
ก็ไงเป็น บ้านบ้านเช่า ทางเข้าทางออกไม่มีค่ะ
อืม
จานบ้านนี้ ค่ะ
รู้สึกยังไงว่าที่มีหน่วยงานภาครัฐมาช่วยทางอบตอย่างเงี้ย
ค่ะ มันรู้ก็รู้ดีเลย จ้า
ปัจจุบันเราทำมาหากินอะไรบ้างครับ
โอ้ค้าขายไปเรื่อยๆ
นะครับตอนนี้นะครับทางท่านสจนะครับกำลังเดินทางมาใกล้ถึงแล้วนะครับเพราะว่า
ไปหาได้ก็ได้กินหาไม่ได้ก็ไม่ได้กินจ้ะขายผักขายหญ้าค่ะ บ้านก็ไม่มีข้าวก็ไม่ปลาก็ไม่มีจ้ะ
ก็ใกล้พิธีนะครับก็นะครับ
ตัวนี้เป็นที่ของเราเองใช่ไหมครับเนี่ย
จ้ะที่ของหนูเองค่ะ
เจ้าหน้าที่รอรับท่านด้วยนะครับ
ประมาณกี่ประมาณกี่งานกี่ไร่
ทาง
ไร่สองงานจ้ะ
อปรนะครับ
เออไร่สองงาน
จ้ะ
อยู่อยู่กับใครครับคน
อยู่กับพี่สาว
เป็นพี่สาวคนอืม
จ้ะ
หลังจากได้ได้บ้านหลังนี้แล้ว รู้สึกเป็นยังไง
ดีขึ้นค่ะ
อันนี้ฝันดีมา
วันดีจ้ะวันดี
ฝันมาจังได
อ่าเดี๋ยวจับป่าจ้า
ฝันมาได้จักมือแล้ว
ฝันไปบ้านนายหลวงให้แหวน
โอ้ ฝันว่าได้จับปลาไหมบ่
จ้า
บ้านเลขที่เท่าไหร่
สิบแปดทับหนึ่งค่ะ
ซื้อไว้ยังลอตเตอรี่น่ะ
ยังค่ะ ไอ้ที่ซื้อเนี่ยเลยใช้สตางค์ถูก